ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ขึ้นมาถึงบนห้างแล้วนะ ก็จุดฟงจุดไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ นั่งมาสักพักหนึ่งละก็มาเปิดคลิปให้ดูนะ เหมือนมีการเดินย่องมาแล้วนะ เฮ้ย ทุกคน เจอไหม เนี่ยเจอไหม ไปทำเป็นทาสของมันน่ะ
เจ้าพูดอะไรชายกิจ
เฮ้ย
สาวจำจำปาของข้า
มึงปล่อยน้องจำปานะเว้ย
อุตส่าห์บอกไปมาว่าเจ้า
เฮ้ยหยุดนะเว้ยไอ้ผู้นำ มึงจะหนีไปไหนวะน้องจำปาหยุดไม่ต้องตามมันไป
เป็นพ่อลูกก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ดูผมตามมันไม่ได้เลย
เลยข้า
ไอ้ผู้นำทุกคนผมไว้โทรศัพท์ก่อนนะผมตามมันก่อน
กลับมาด้วยกันนั่น
น้องจำปาปล่อยผมน้องจำปา ปล่อยผม น้องจำปา ไปน้องจำปาปล่อยผม สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนครับผมเนี่ย วันนั้นนะผมไปถามลุงเลี้ยงผีแล้วนะสรุปแล้วน้องจำปาหายตัวไปจริงๆนะ ซึ่งที่ไอ้องครักษ์เอกบอกมาเป็นความจริงทุกคนลุงเลี้ยงผีบอกว่าลุงเลี้ยงผีพยายามจะ ช่วยละแต่ไอ้ท่านผู้นำนั่นนะมันใช้คาถาวิชาอาคมอะไรของ มันไม่รู้นะ เอาตัวน้องจำปาไปจนได้ลุงเลี้ยงผีก็พยายามที่จะช่วยสุดฝีมือแล้วแต่ลุงเลี้ยงผีเองก็ บอกว่าลุงทำได้เท่านี้นะผมก็รู้สึก ไม่ค่อยดีละผมก็เลย มาตามหาเลย ผมคิดว่า มันน่าจะไปทางนี้ทางที่ผมเนี่ยเคยเจอมัน นะ ผมจะลองไปดูที่ป่าข้างบนนะซึ่ง ผมคิดว่ามันน่าจะไปอยู่บริเวณนั้น ผมสันนิษฐานว่ามันต้องไปตรงที่มีห้างอยู่ห้างหนึ่ง เพราะเป็นห้างของเพื่อนผมเองห้างเพื่อนสอนนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปดักรอมันที่นั่นนะเพราะว่ายังไงมันต้องผ่านเส้นทาง ทางนั้นชัวร์ ไปทุกคนก็เดี๋ยวก่อนจะรับชมคลิปผมฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะและฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคน ไปทุกคนเราไปดักรอไอ้ท่านผู้นำชั่วกันเลยดีกว่านะไปครับทุกคน ไปทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเดินทางต่อละ ผมเนี่ยจะขึ้นไปรอพวกมันที่ห้างนะ นี่นะทุกคน ตอนเนี้ยผมมาถึง ก็เลยครึ่งทางที่จะไปถึงห้างแล้วนะ ผมโมโหมากเลยนะตอนนี้ รู้สึกว่าเหมือนมีไฟในตัวขึ้นมาแบบเยอะจัดเลยนะทุกคน แบบ โมโห โมโหแบบ สุดๆอะทุกคน ตอนนี้ผมก็เข้าดงไผ่แล้วนะ ทุกคน ตอนนี้ผมเริ่มจะรู้สึกว่าเหมือนจะใกล้ถึงแล้วนะ ไปเดี๋ยวผมขอรีบเดินทางให้ถึงห้างก่อนดีกว่า จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ หรืออาจจะเจออะไร แปลกๆหรือ ลึกลับลึกลับเนี่ย ผมก็จะถ่ายให้ดูนะ ไป ทุกคนครับ ก็ตอนนี้นะ ผมเนี่ย จะเดินมาใกล้จะถึงละ ก็เลยขอพักก่อนนะ เพราะว่าช่วงที่ผมจะเดินกลับไปเนี่ย ไปที่ห้างเนี่ย มันต้องเดินลงเนินนะ เกิดผมเหนื่อยขึ้นมาเนี่ย ขาผมไม่มีแรงอ่อนแรงเนี่ย ผมอาจจะลื่นล้มก็ได้นะ ก็เลยขอ นั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อน เนี่ยอยู่ใต้ร่มไม้เลยนะทุกคนใช่ไหม เนี่ยดูทางที่ผมเดินลงมา เป็นป่าเลยนะ และอย่างชันด้วยนะทุกคน เพราะวันนี้ผมเนี่ย มาคนละเส้นทาง ทางเป็นประจำนะ เพราะว่าที่ผมไปหาลุงเลี้ยงผีมาเนี่ย มันคนละทาง ผมก็เลยแวะมาเส้นนี้เลย เพื่อที่จะ ถึงใกล้กว่า แต่ทางมันค่อนข้างที่จะขึ้นเนินบ่อยและลงเนินนะ ก็เลยขอพักตรงนี้ก่อนนะ ฟังจากเสียงก็รู้นะว่าหอบขนาดไหน ผมไม่รู้ว่าไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเนี่ย เหมือนอยู่รอบๆผมเต็มเลยเนี่ย นะทุกคน มันเรียกว่าอะไรทุกคน พอจะเดาออกไหม แต่ต้นมันอะคุ้นๆเหมือนที่บ้านผมปลูกนะ เนี่ย กลิ่นมันก็หอมๆนะทุกคน กระชายหรือเปล่าทุกคน กระชายป่าหรือเปล่า เนี่ยกลิ่นมันแปลกๆหอมๆไม่ใช่แปลกๆนะทุกคน กลิ่นมันหอมๆนะ ยุงก็เยอะนะทุกคน ผมไม่กล้าจุดไฟนะบริเวณนี้ เพราะว่า ใบไม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแห้งเยอะนะ เกิดมีลมพัดมันเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ จ้องจะเข้าตาอย่างเดียวเลยทุกคน ต้องคอยดูสัตว์ป่าด้วยนะทุกคนที่เนี่ย เสียงสัตว์ป่าก็เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าอะไรพวกเนี้ย มันชอบมาหากิน ของบริเวณที่อยู่ข้างๆลำห้วยนะ ไปทุกคน เดี๋ยว เริ่มเดินทางกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ คิดว่าอีกไม่ไกลก็คงจะถึงห้างละ เดินลงเนินนิดหน่อยหนึ่งนะ ไป ทุกคน มาทุกคน ตอนนี้ก็ เดินทางลงมาแล้วนะ ค่อนข้างที่จะชันเลยนะทุกคน กล้องเบลอนะทุกคนขออภัย ทางชันมากทุกคน แล้วก็เห็นกล้วยไม้พอดีเลยนะ เยอะเลยอะทุกคนต้นนะ ยาวไปเลย นี่ต้นหนึ่งข้างบนนู้นอีก สองสาม ตอนะ เสียงนกร้องก็เพราะนะทุกคน ผมได้กลิ่นสาบอะไรไม่รู้นะทุกคน กลิ่นสาบแรงมากเลยอะ ผมเหยียบโดนกิ่งไม้นะ ทุกคน นี่ก็พยายามเดินลงแบบระมัดระวังที่สุดนะ เสียงอะไรวะทุกคน ทุกคนได้ยินไหม เสียงเหมือนมีใครเดินมาเลยนะทุกคน เสียงอะไรวะข้างบนนะทุกคน เสียงมาจากทางที่ผมเดินลงมานะ ทุกคน ลมพัดแรงเฉยเลย นี่ก็จะถึงบริเวณห้างแล้วทุกคน นี่นะทุกคน ผมเดินลงมาทางนี้นะ จะบอกว่าเส้นทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะไกลนะ นี่ทุกคน มีการมาตั้งแคมป์ตรงนี้นะ เจอไหม ก็คงจะอีกไม่ไกลละ ก็จะถึงห้างแล้วนะทุกคน ผ่านตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งก็คงถึงนะ ไปทุกคน รีบเดินทางไปที่ห้างกันก่อนเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะไปซุ่มรอดู ผมคิดว่ายังไงมันคงยังมาไม่ถึงนี่หรอก แต่มันมาที่นี่แน่ๆ ผมมั่นใจ 100% เลยนะ ว่ามันต้องผ่านมาตรงจุดตรงนี้ ไปทุกคน ไปที่ห้างกันเลย ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงห้างแล้วนะนี่ทุกคนเจอไหม เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการปีนขึ้นห้างแล้วนะ แต่จะเจอกันก็ตอน อยู่บนห้างแล้วนะช่วงปีนขึ้นไปเนี่ยผมคงจะไม่ได้ถ่ายนะ ถ้าผมถ่ายเนี่ยผมก็ต้องปีนขึ้นปีนลงนะ ลงมาเก็บกล้องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ ปีนขึ้นห้างไปก่อนเลยอันดับแรกนะไปทุกคนไว้พบกันตอนที่ผมอยู่บนห้างแล้วนะ นี่ก็อยู่ใต้ห้างนะเดี๋ยวขึ้นห้างสักครู่นึงก่อน ขึ้นไปรอดู นะขึ้นไปก่อไฟให้เรียบร้อยก่อนก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ต้องขอตัวขึ้นไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะทุกคน ไป ดูรอบๆก่อนนะเผื่อมีอะไรมาซุ่มมองผม จะได้จัดการมันเลย ไป ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ขึ้นมาถึงบนห้างแล้วนะก็ จุดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ นั่งมาสักพักหนึ่งแล้วก็มาเปิดคลิปให้ดูนะ ก็ เลย เปิดคลิปเลยช่วงที่ ไฟติดอะไรนั่งพักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวจะขอ รอดูข้างบนนี้ก่อนว่าพวก ไอ้ผู้นำชั่วเนี่ยจะเดินผ่านทางนี้ไหมสัก แป๊บหนึ่งนะถ้ามัน ไม่มาผมก็จะกลับไปหาอีกที่หนึ่ง ที่ห้าง แรกนู่นห้างที่ผมเคยเจอมันกับไอเอกรอบแรกนะ ว้า ทุกคนมันเสียงนายพรานหรือเปล่า เสียง ค่อนข้างที่จะดังเลยนะ เสียงนายพรานหรือเปล่าทุกคน จากข้างล่างนู่นน่ะ จากข้างล่างนู่นนะทุกคน เสียงนายพรานหรือเปล่า ทุกคนจะผมเปิดกล้องหลังส่องดูนะเผื่อจะเจอ ใคร เดินมาผ่านฝั่งนี้นะ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมตั้งกล้องไว้แล้ว กับเสียงที่ผมได้ยินมาเมื่อสักครู่เนี่ย นะทุกคนเจอไหมเหมือนมีการเดินย่องมาแล้วนะ เฮ้ย ทุกคน เจอไหม เนี่ยเจอไหม
อยู่กับพ่อของพ่ออยู่เพื่อเจ้าเอง ส่วนจำปาของพ่อ อยู่กับพวกเจ้าจะบอกได้
ทุกคน น้องจำปานี่ว่า กับไอ้ผู้นำชั่วนี่
แล้วลูก อยู่กับพ่อตรงนี้แหละ เจ้าหิวไหม
เฮ้ยไอ้ผู้นำชั่ว
อ้าว
น้องจำปา
ลูก
ทุกคน อยู่จริงด้วยนะ
เรียกชายกิจลงมาหาเจ้าสิ
น้องจำปาก็ ทำ
ไอ้กิจลงมานี่สิ
น้องจำปาไปอยู่ตรงนั้นได้ไงปล่อยมือมันเดี๋ยวนี้นะมันจะจับน้องจำปาไปทำเป็นทาสของมันน่ะ
มา เจ้าพูดอะไรชายกิจนี่ลูกสาวเจ้าลูกสาวของข้า
เฮ้ย มึงปล่อยน้องจำปานะเว้ย
ลูกสาวบอกไปมาว่าเจ้าเป็นลูกสาวข้าบอกมันไปสิ
เป็นลูกของพ่อข้า
ทุกคนน้องจำปาแย่แล้วนะตอนนี้ถูกไอ้ผู้นำชั่วเนี่ย
เจ้ามาพูดแบบนี้ไม่ได้เราเป็นพ่อลูกกันนะ
ครอบงำจิตใจไปแล้วนะ
กิจลงมานี่สิ
น้องจำปาปล่อยมือมันออกเดี๋ยวนี้เลย
บอกชายกิจให้หาของให้เจ้ากินสิพวกของสดของดิบนะลูก
ข้าหิวมากเลยข้าอยากกินเลือด
จะกินของดิบของสดทำไมน้องจำปา
ข้าหิว
เจ้าอยากได้ลูกสาวข้าก็ต้องมาขอกับข้าก่อนนะชายกิจ
ไอ้ผู้นำชั่วมึงทำอะไรน้องจำปาวะ
แล้วข้าทำอะไรล่ะลูกสาวข้าก็อยู่กับข้านี่ไง
มึงแม่งโคตรเลวเลยว่ะ
แล้วไงเหรอ
มึงทำแบบนี้ได้ไงวะ มึงไปให้น้องจำปาเนี่ยกินของดิบของสด
ลูกสาวข้าข้าให้กินอะไรลูกสาวข้าก็กิน
มึง เลิกทำแผนการชั่วๆมึงนะไอ้ผู้นำ จะลงไปจัดการมึงนี่แหละ
พอเจ้าจะลงมาข้าไปถึงชายแดนแล้ว
มึงไม่มีวันเอาน้องจำปาไปไหนเด็ดขาด ทุกคน
กิจไปด้วยกัน
เดี๋ยวผมขอลงไปก่อนนะ
เรียกชายกิจไปกับเจ้าไหมลูก
ไอ้กิจไปด้วยกันไหม
น้องจำปาไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นน้องจำปาต้องกลับไปรักษาตัวเดี๋ยวนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวลงไปก่อนนะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอลงไปก่อน เฮ้ยหยุดนะเว้ยไอ้ผู้นำ มึงจะหนีไปไหนวะน้องจำปาหยุดไม่ต้องตามมันไป
เป็นพ่อลูกก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ผู้นำมึงหยุดนะเว้ย
มึงก็ตามมาสิ
กูตามมึงไปแน่แหละ น้องจำปามีสติหน่อยน้องจำปา
เราจะไปกินของสดกัน
เฮ้ยเฮียเสียงอะไรมาอีกวะเนี่ย
ไปลูกพ่อ
เฮ้ยมึงหยุดนะเว้ยมึงจะพาน้องจำปาไปไหน ทุกคนเดินไวมากเลย เฮ้ยมึงหยุดนะเว้ยผู้นำ เฮ้ยมึงหยุดดิจะไปไหน น้องจำปา ไอ้ผู้นำ เฮ้ย ทุกคนมันใช้อะไรของมันไม่รู้ผมตามมันไม่ได้เลย ทุกคนนะทุกคนผมไว้โทรศัพท์ก่อนนะผมตามมันก่อน
จัดการมัน
น้องจำปาปล่อยผมน้องจำปา ปล่อยผม น้องจำปา ไปน้องจำปาปล่อยผม
ไปกับข้า
จัดการมัน
น้องจำปา ไปกับข้า ชายกิจ ปล่อยผม ไปทุกคน หนีไปแล้วนะทุกคน ผมต้องรีบออกมาเลยเพราะว่า น้องจำปาเนี่ย เอาแรงมาจากไหนไม่รู้นะ จะบีบคอผมแล้วจะเอาผมไปด้วย ทุกคน ผมตามไม่ได้แล้วผมต้องมีคนมาช่วยผมไม่งั้นผมเสร็จพวกมันแน่ ตอนนี้น้องจำปาไม่ได้สติเลยนะ ไปทุกคนไปพบกันคลิปหน้านะคลิปนี้ผมขอเดินทางกลับก่อน อยู่ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้มีกันแค่นี้เมื่อสักครู่เนี่ย มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนจะตามผมมาด้วย ไปทุกคน ไปพบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ